สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมานะครับไม่ต้องอายมวยไทย วี ไอ พี นะครับ Thailand Number One นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี จี เก้าเก้าห้าห้า นะครับทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับจัดซื้อจัดหากันได้นะครับกับยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับยาสีฟันนะครับก็ต้องบอกว่าของดีราคาถูกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บจะจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับและก็ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นี่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คุณได้ในวันนี้นะครับจัดมาครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นมวยสางแค้นเป็นมวยล้างตานะครับระหว่างพลังบุญวอสันใต้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวครับหรือหงปีกทองต่อทักษิณนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้พลังบุญวอสันใต้นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่าพิกัดพอดีนะครับครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้าน ประตักเอกปากบางขาข้าวนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนอกได้ในดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวนะครับสำหรับทางด้าน พลังบุญนะครับวอสันใต้นี้สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงครับก็ถือว่าวันนี้เขาจะมาสางแค้น ได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านพลังบุญวอสันใต้นะครับก็แพ้ฟาว ราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไปแพ้น็อกโฟกัสแอดสันปะตองในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ มาแพ้คะแนนมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาแพ้คะแนนพันศักดิ์ววันทวีวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็มา แพ้คะแนนประตักเอกปากบางค้าข้าวเมื่อยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดตรังนะครับก็วันนี้เจอกันใหม่ครับรีแมตช์ใหม่นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวยที่มาล้างตานะครับนั่นก็คือพลังบุญวอสันใต้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนหนองคายเล็ก เอฟ เอ กรุ๊ปเมื่อสิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จังหวัดตรังแล้วก็แพ้คะแนนเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็มาชนะคะแนนพลังบุญวอสันใต้เมื่อยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดตรังครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านประตักเอกปากบางขาข้าวนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านพลังบุญวอสันใต้ครับมาแก้มือวันนี้มาสางแค้นโดยเฉพาะอาวุธหนักอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงซ้อมมาดีวันนี้น่าจะสางแค้นสำเร็จครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านพลังบุญวอสันใต้นะครับจัดไป มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ไลท์ฟลายเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นการชกระหว่างทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับหรือพลอยวีระบ้านโพหรือห้างทองเมลดานะครับวันนี้เจอทางด้านนำขบวน คาคอฟบาวีนะครับหรือเอกโปรทีนแลนด์แอนด์เซลนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์ฟลายเวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อเช้านี้เพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านนำขบวนคาคอฟฟี่คาคอฟบาวีนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านนำขบวนคาคอฟฟี่บาวีนะครับก็ เป็นมวยสูงยาวเข่าดีขวางหน้าดันแทงครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับถือว่าเป็นมวยเข่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนำขบวนคาคอฟฟี่บ่าววีนะครับคาคอบบ่าววีนะครับแล้วก็มาดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายโยนแทงแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินกันบ้างนะครับก็ ถือว่า ฟอร์มนี่สดเหมือนกันนะครับก็แพ้คะแนนเพชรสยามจอพัชริยากีฬาสยามวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินและก็มาชนะคะแนนวันวิเศษสอเดชพันธ์วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะน็อกซันโตสพักยก พี เค หมูปิ้งมิวสิกในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านนำขบวนคาคอปบ่าววีกันบ้างนะครับก็ สามฟอร์มหลังนะครับก็ถือว่า มีแพ้มีชนะบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนนพีรพล เอฟ เอ กรุ๊ปเมื่อที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็มาชนะน็อกซันโตสพักยก พี เค หมูปิ้งมิวสิกเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับทางด้านอินทรีดำตลาดคนเดินเพลินเมืองพลเมื่อที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับครับนี่คือฟอร์มหลัง ของทางด้านนำขบวนคาคอปบ่าววีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ไลท์ฟลายเวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยสายสูงยาวเข่าดีฝีมือดีดักเตะดักแทงผิวแล้วก็นอกหน้าได้ดีครับถือว่า สมควรที่จะมาชิงแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามในรายการกันต่อนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฤทธิเดชชวิมลศิลป์หรือเกียรติทรงฤทธิ์หรือสิทธิ์ครูเดชนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เจอทางด้านมวยเข่าครับสูงยาวเข่าดีดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งหรือมรัตนบัณฑิตนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านฤทธิเดชชวิมลศิลป์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วนดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหก เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเป็นมวยซ้ายครับเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านฤทธิเดชชวิมลศิลป์หรือเกียรติทรงฤทธิ์หรือสิทธิ์ครูเดชนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็หลักเหลี่ยมดีคิ้วครับแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างหน่อยหนึ่งนะครับก็เตี้ยกว่าครับสำหรับฟอร์มหลังของฤทธิเดชชวิมลศิลป์นี้เดี๋ยวตามปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟไปเลยนะครับตามมาเลยครับ ฟอร์มหลังของทางด้านฤทธิเดชชวิมลศิลป์นะครับก็ชนะคะแนนพลอยลุงเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนหยกเงินเดชเพชรสีทองฟาร์มเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนน สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฤทธิเดชชวิมลศิลป์หรือเกียรติทรงฤทธิ์หรือสิทธิ์ภูเดชนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเพชรเดชวอสังวภัยเมื่อที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ มาชนะคะแนนแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อสิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทางด้านแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้มาดีซ้อมดีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่สุทธิสารนี่ครับก็ถือว่ามีคู่ปั้มเยอะมี คนลงนวมเยอะครับถือว่าวันนี้ดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แข็งแกร่งแข็งแรงได้ลอยด้วยนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกที่ทางด้านดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งครับให้ไปอีกห้าดาวนะครับจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่องสามในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวูคองพักยกยี่สิบสี่หรือสิทธิ์เจริญวิทย์หรือเพชรแสนคมเกียรติจำรูนนะครับนักชกจากปทุมธานีนะครับลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับ วันนี้เจอทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒิหรือกอลุ่งธนเกียรติหรือเพชรสี่หมื่น เหนือท่ายิมนะครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า เมื่อเช้านี้วูคองพักยก ยี่สิบสี่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับขาดไปจุดห้าครับก็ถือว่ามาดีทั้งคู่ครับสำหรับน้ำหนักในเมื่อเช้านี้นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับเป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเตะขาต่อยหมัดโยนแทงบู๊ดุดันนะครับแล้วก็วันนี้มาใหญ่ครับแล้วก็ ไปดูสไตล์การชกของวูคองพักยกยี่สิบสี่นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่ามีหมัดเสริมบู๊ดุดันนะครับเคยเอาชนะมาครับวันนี้เจอกันใหม่ครับจะเป็นหนังม้วนเก่าหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวูคองพักยกยี่สิบสี่กันบ้างนะครับก็แพ้น็อกกันทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวในยกที่สี่เมื่อที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนนสมิงน้อย ป๋าแมนเมืองจันทร์เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนกับทางด้านหยกขาวสอพงษ์อมรหรือแสนคมปุ๋ยลีนาดีวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวูคองพักยกยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒิกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับวูคองธรรมศาสตร์คลองหลวงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแบบพลิกล็อกแล้วก็ชนะคะแนนซามูไร สีโอปอเมื่อที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับเป็นมวยแก้มือนะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับได้ใหญ่ได้ยาวครับวันนี้ได้หนาครับเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงบู๊ดุดันแข็งแรงกว่าแข็งแกร่งกว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับน่าจะสางแค้นสำเร็จนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับให้ไปอีกห้าดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ